ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อฉีกไก่เนาะ จ้ะ เราพิสูจน์ผ่าที่เจ้มดให้มานะ เพื่อนๆก็จะเนื้อจะประมาณนี้นะ เม็ดก็จะได้ประมาณนี้นะ เหมือนที่เจ้มดบอกไว้ไหม จ้ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วล็อก record ไปตั้งนานแล้ว
คลิปนี้นะคะเจ้มดจะพิสูจน์ด้วยยูทูบเบอร์ทั้งสี่ท่านนะว่าทุเรียนที่ อันนี้จะดราม่ามากเลยผ่าออกมาแล้ว มันแข็งแบบนี้ อีก สุกบ้างไม่สุกบ้างแข็งแบบนี้ เนี่ย มันยังแข็งอยู่เลยทุเรียนอ่อนหรือเปล่า เนี่ยทำไมไม่สุกสุกก็ไม่ทั่วทั้งลูก เม็ดก็ไม่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยเนื้อก็ยังติดเปลือกติดไส้อ่ะ เจมดจะพิสูจน์ว่าทุเรียนแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าทุเรียนกำลังจะสุก มันยังไม่สุกทุเรียนแบบนี้คือพร้อมที่จะผ่าพรุ่งนี้ค่ะ จะพิสูจน์โดย จะแบ่งให้ยูทูบเบอร์ทั้งสี่ท่าน ไปคนละหนึ่งชิ้น แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมา ให้ยูทูบเบอร์ทั้งสี่ท่านผ่า แล้ว ส่งมาดูว่ามันสุกไหมอย่างไร นะแล้วผ่าได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่เน่าเหรออ๋อไม่เน่าค่ะทำไมเพราะทุเรียนลูกนี้ใกล้สุกแล้ว ทุเรียนแบบนี้ผ่าได้นะคะแต่เพื่อนอย่าไปผ่าเล่นอย่าไปผ่าทุเรียนดิบเล่นนะคะถ้าผ่าแบบนี้คือเขาจะไม่สุกเขาจะเน่าก่อนสุกนี่คือ เอ่อ
ที่ผ่าได้เพราะว่ามันเริ่มใกล้จะสุกแล้ว
มันใกล้จะสุกแล้วเนี่ย
อย่างนี้เราเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับ
เนื้อห่ามเนื้อฉีกไก่
เนื้อห่ามเนื้อฉีกไก่
เนื้อมันควาย คำว่าห่ามแปลว่าไม่ใช่ทุเรียนสุกนะคะ มีลูกค้าหลายท่านชอบมาสั่งเอาห่ามห่ามเราบอกว่าอธิบายคำว่าห่ามสิห่ามสุกๆกินมันหวานไม่ใช่นะคะ ห่ามคือทุเรียนไม่สุก กำลังจะสุก อ่ะฝากพี่ๆยูทูบเบอร์นะไปพิสูจน์ทุเรียนสี่ชิ้นนี้ว่า
พรุ่งนี้เราผ่ากันแล้ว
อ่ะ
พิสูจน์กันต่อนะครับ
ว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จะสุก อร่อยหวานฉ่ำหรือไม่อย่างไรนะ
นี่ครับ
รบกวนด้วยค่ะขอบคุณ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปผ่า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปผ่าดูกันนะว่ามันจะสุกยังไงนะไป
อ่ะเรามาดูเอาอันไหน <laughs> อันนี้ นี่นะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แอด โอ้ย เดี๋ยวพิสูจน์ให้นะ พรุ่งนี้แล้วเป็นยังไงนะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวแอดจะมาลองพิสูจน์ ทุเรียนที่เจ้มดให้มานะคะ เรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะทุกคน หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดจะลองผ่าดูนะคะเพื่อนๆจ๋า ผ่าเลยนะ อ่ะ เรามาดูกัน ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้นะคะ จ้ะ เดี๋ยวแอด ปาดไส้ก่อนนิดนึงนะคะเพื่อนจ๋า ปาดไส้นิดนึง ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองผ่าดูเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองผ่าดูค่ะ ดูกัน ประมาณนี้เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนที่เจ้มดพูดไหม เม็ดมันเข้มขึ้นไหมคะ ดูนะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อฉีกไก่เนาะ จ้ะ เราพิสูจน์ ผ่าที่เจ้มดให้มานะ เพื่อนๆก็จะเนื้อจะประมาณนี้นะ เม็ดก็จะได้ประมาณนี้นะ เหมือนที่เจ้มดบอกไว้ไหม จ้ะ